หักด้วยปลูกด้วยก็ใกล้จะเต็มพื้นที่แล้วนะ ตอนนี้ก็พยายามปลูกเร่งให้เร็วที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดฝนก่อน
นอสวยเลย
นะช่วงนี้พอปลูกไปแล้วเพื่อจะได้เจอฝนบ้างวันสองวันนี้ก็ยังมี ฝนตกอยู่ปะปายนะ ช่วงนี้เราก็เริ่ม หักก็หักกันไปนะหักสองคนคนด้วยแล้วก็ปลูกนี่ก็ให้พี่เขามาช่วยปลูก ก็ทำกันพยายามเร่งให้ทันฝนเพราะว่าเดี๋ยวฝนหมดก่อนแล้วเราก็ สับปะรดนอจะไม่โดนฝนเลยเดี๋ยวก็ยิ่งโตช้าเข้าไปใหญ่ ตอนนี้กำลังเร่งแปลงนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะแต่ว่าอีกแปลงหนึ่งที่กำลังไถกำลังหักนอนั่นยังไม่เต็มดีก็กำลัง
ปลูกคิดถึง งามเนี่ยนอคิดถึงเนี่ย
พยายามหานอมาใส่ให้ครบ นอก็ค่อนข้างหายากนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีทุนที่จะไปซื้อนอข้างนอกมาใส่เราก็พยายามเก็บนอของเราเองเพื่อนๆลองดูว่านอสวยไหมเพราะว่านี่ที่เราเรียกว่านอสาวนะนอสาวเนี่ยเวลาเราปลูกเนี่ยเขาจะไม่ออกลูกกลางคันนะแต่ถ้าเราเอานอปีหรือว่านอตัดมาปลูกเนี่ย บางทีเนี่ยพอเราปลูกไปพอเขารัดต้นไม่นานเขาก็จะออกลูกแล้วดังนั้นก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะว่า ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นนอซื้อนะเพื่อนๆให้เลือกนอสาวเนี่ยนอแบบเนี้ยนอสาวเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะ เขาเรียกว่าอะไรนะตรงเงาเขาอะตรงกระพกเขาจะเรียวๆเล็กๆแต่ถ้าเป็นนอตัดเนี่ยกระพกเขาจะใหญ่เพราะว่าหรือว่าเขาจะตัดออกเป็นแบนตัดรากออก ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะสำหรับมือใหม่นะแต่ว่าคนเก่าๆส่วนใหญ่เขาก็จะรู้แล้ว
ได้กันจริง
เราให้เพื่อนๆพิจารณาดู
นอสวย
เดี๋ยวต้องเร่งให้เสร็จ เพราะว่าสองแปลงนี้ก็ปลูกใกล้ๆกันนะไถไปด้วยปลูกไปด้วยขนไปด้วยหักไปด้วยตัดไปด้วย ก็พยายามทำให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะว่าให้เกิดความคืบหน้าโดยเร็ว ปลูกก็มือปลูกของเราก็ อยู่ 3-4 คนนะ อันนี้ เพื่อนๆอาจจะปลูกเดินหน้าก็ได้หรือว่าใช้สองคนก็ได้แต่ว่าของเราก็ลักษณะจอบเห็นถามว่าเป็นลักษณะจอบที่เราเจียมาเฉพาะทำสำหรับปลูกโดยตรง นี่ ให้ดูความสวยงามนะลักษณะห่างระยะห่างก็ประมาณ4 เซนติเมตรนะ ร่องแคบอะร่องระหว่างร่องเนี่ยเราก็จะปลูกห่างประมาณ ไม่เกิน40 เซนติเมตรนะแต่ถ้าร่องกว้างของเราเนี่ย ร่องกว้างของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 60-70 เซนนะก็แล้วแต่ระยะการวัดของแต่ละคนก็เอามาให้เพื่อนๆดูแล้วก็เป็นกำลังใจกัน เดี๋ยวจะเสร็จเต็มแปลงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกทีนึงนะเพื่อที่ว่าจะให้ดูว่าสวยงามขนาดไหน